อี พี ที่สิบสอง บทที่สิบสอง ความรักที่มีชีวิต กฎแห่งเพศ กฎแห่งการสั่นสะเทือน และกฎแห่งจังหวะ ต่างก็อยู่ในรูปของความสัมพันธ์ ความรักคือพลังเคลื่อนไหว ความสัมพันธ์ใดๆคือพลังเคลื่อนไหว เมื่อคุณมีความสัมพันธ์อย่างจริงจัง โลกก็พลันสดใสและมีชีวิตชีวา แต่ถ้าคุณนั่งเฉยๆ แล้วมองดูความสัมพันธ์ มันก็จะหยุดนิ่ง คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะอีกต่อไป แต่จะกลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่มีเพื่อเข้าถึงและศึกษา เมื่อคุณมีความสัมพันธ์กับคู่รักคู่ครอง สิ่งมหัศจรรย์ก็จะบังเกิดขึ้น มันคือพลัง มันคือชีวิต นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความรัก ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลามนุษย์เราเปลี่ยน คุณเปลี่ยน ผมก็เปลี่ยน เราทุกคนต่างเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปพร้อมๆกันในทิศทางเดียวกันได้ เมื่อนั้นสิ่งอันแสนมหัศจรรย์ก็จะบังเกิดขึ้น คำพูด ความรู้สึก ความคิดทั้งหลาย ต่างสอดคล้องต้องกัน แล้วในทันใดนั้นคุณก็สามารถรับมือกับปัญหาทุกอย่างได้ จนมันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความรัก เด็กๆจะเก่งมากกับการอยู่ในปัจจุบันขณะ เด็กมักสนใจสิ่งที่กำลังทำอยู่จนแม้เวลาก็ไม่มีความหมาย สิ่งสำคัญก็มีแค่สู้กับมังกร หรือเดินไต่เชือก พวกเขาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ซึ่งดูเหมือนเป็นจริงเหลือเกิน ไม่ใช่แค่ดูเหมือนจริงเท่านั้น แต่พวกเขายังลืมเลือนอัตตา ทำสิ่งต่างๆด้วยตัวตนที่แท้จริง และสนุกกับชั่วขณะนั้นอย่างบริสุทธิ์ เมื่อใดที่อยู่กับปัจจุบันขณะสัมผัสรับรู้ของเราจะตื่นตัวสูง คราต่อไปที่ไปเยือนสถานที่ใหม่ๆ คุณก็จะสังเกตได้ถึงสิ่งนี้ คุณจะใส่ใจกับสิ่งรอบตัวอยู่กับปัจจุบันยิ่งขึ้น สัมผัสรับรู้ของคุณ ลงมือทำงานเต็มที่ เพราะคุณไม่เคยไปที่นั่น คุณเอาใจใส่อย่างจริงจัง เพราะอยากรู้ว่าสถานที่นั้นๆเป็นอย่างไร และต้องใส่ใจกับเส้นทางเดินทางเพิ่มมากขึ้น เพื่อไม่ให้หลงทางตอนขากลับคุณใส่ใจภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น รวมทั้งกลิ่นต่างๆที่ลอยอบอวลอยู่ในอากาศ อาหารที่รับประทานและผู้คนที่พบเห็น คุณจะเริ่มสัมผัสรับรู้ชีวิตได้อย่างแท้จริง แล้วความเชื่อมโยงสัมพันธ์กับทุกคนและทุกสิ่ง ก็เริ่มฟื้นคืนอีกครั้ง สุดยอด เดอะซีเคร็ต สำหรับความสัมพันธ์ทุกอย่างก็คือ เมื่อเราตั้งใจอยู่กับปัจจุบันขณะ ปัญหาทั้งหมดก็จะมลายหายไปเมื่อเรามั่นคงในตัวเองและรู้สึกถึงสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับคนอื่น เราก็จะให้และรับอย่างทัดเทียมกัน การกระทำเช่นนี้มอบอำนาจแก่ทั้งสองฝ่าย แทนที่จะควบคุมกันและกันเพื่อให้รู้สึกว่าตนมีอำนาจ เราต่างก็เสริมพลังซึ่งกันและกันโดยเข้าไปมีส่วนร่วมในปัจจุบันขณะอย่างจริงจัง เมื่อเราใส่ใจกับคนที่เรารักอย่างเต็มที่ สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเริ่มบังเกิดขึ้น เราจะกระชับสายสัมพันธ์กับพวกเขาอย่างแนบแน่น เราร่วมเป็นสุขกับพวกเขา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวพวกเขาและใกล้ชิดสนิทสนมยิ่งขึ้น เช่นนี้เองแม้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็เปลี่ยนแปลงไปได้เช่นกัน ความสัมพันธ์คือสิ่งหนึ่งที่จักรวาลมอบให้คุณเป็นของขวัญ ความสัมพันธ์แรกสุดและสำคัญที่สุดก็คือความสัมพันธ์กับตัวคุณเอง เมื่อคุณรักตัวเองคุณก็จะเยียวยาตัวเองได้ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ผู้คนอยากเข้าไปหา คุณจะเริ่มดึงเอาคนอื่นๆและความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความรัก ขึ้นอยู่กับการไม่ตัดสิน ขึ้นอยู่กับการยอมรับโดยสิ้นเชิง จักรวาลมีความสัมพันธ์กับคุณอยู่ตอนนี้ และจักรวาลก็อยากให้คุณมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป คุณพร้อมจะยอมรับมันหรือยัง โจวิเทล ความสัมพันธ์เป็นเรื่องสองทางไม่ใช่แค่ให้ได้มาและได้รับในสิ่งที่ต้องการ แต่ยังเป็นเรื่องการให้ออกไปด้วย เมื่อชีวิตยอดเยี่ยม ความรักก็ยอดเยี่ยม ผู้คนก็ยอดเยี่ยม ความสัมพันธ์ก็ยอดเยี่ยม ก้าวออกจากตัวคุณเอง เนื่องจากจักรวาลคือจิต ทุกสิ่งที่เราต้องการจึงอยู่ภายในตัวเรานี่เอง อย่างไรก็ตามบางครั้งวิธีที่ดีที่สุด ก็จะเห็นสิ่งที่ต้องการ และก้าวไปข้างหน้าได้คือต้องมองจากด้านนอก นี่เป็นความจริงที่ขัดแย้งในตัวเอง แต่ผมมีวิธีฝึกหัดที่อาจทำให้เข้าใจง่ายขึ้น เราเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ยากในขณะที่เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆได้ยาก เพราะมัวจมอยู่กับห้วงเวลาและอารมณ์อย่างไรก็ตาม เราอาจทบทวนและครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไป เพื่อเรียนรู้จากมันได้ในภายหลัง ผมเรียกกระบวนการนี้ว่าการก้าวออกไปจากตัวเอง เพื่อทบทวนเหตุการณ์นั้นๆอย่างอิสระและเรียนรู้จากมัน เปลี่ยนแปลงเรื่องที่เกิดขึ้นภายใน แล้วความผิดพลาดนั้นอาจเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจสถานการณ์นั้นๆผิดไป ถ้าว่าตามแบบฮอลลีวูดก็คือ เอาสถานการณ์นั้นๆมาสร้างเป็นภาพยนตร์ใหม่นั่นเอง เริ่มจากเอนหลังและผ่อนผ่อนคลาย คุณกำลังจะมีจอส่วนตัวฉายภาพยนตร์ที่น่าสนใจและให้ความรู้แก่คุณ คิดย้อนกลับไปถึงสถานการณ์ที่คุณอยากเรียนรู้ แต่ตัวคุณต้องไม่อยู่ในนั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ คุณเห็นตัวคุณอยู่ในสถานการณ์นั้น แต่คราวนี้คุณเป็นแค่ผู้ชม หรือผู้สังเกตการณ์เท่านั้น ไม่ได้กลับไปอยู่ในสถานการณ์จริงๆ สังเกตตัวคุณในสถานการณ์นั้น มองภาพยนตร์ทั้งเรื่องในจินตนาการ คุณจะรู้สึกว่าไม่เป็นไร เพราะตอนนี้คุณกำลังมองมันจากด้านนอก ถ้าความรู้สึกเก่าๆเริ่มย้อนกลับมา ก็ให้จินตนาการว่าตัวคุณก้าวออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์อีกครั้ง นั่นเป็นแค่สิ่งที่คุณกำลังเฝ้าดู ไม่ใช่สถานการณ์จริงๆที่คุณกำลังเผชิญ เมื่อได้ดูภาพยนตร์เรื่องนั้นจบแล้วก็ให้หยุดและถามตัวเองว่า ตอนนั้นฉันพยายามเพื่อให้ได้อะไร มีความเป็นไปได้หลายอย่าง ข้อที่หนึ่ง คุณอาจไม่รู้แน่ชัดว่าตอนนั้นต้องการอะไร ซึ่งแน่นอนคุณย่อมไม่ได้มันมา สอง คุณอาจรู้ว่าต้องการอะไรแต่ยังทำได้ไม่ดีนัก สาม สิ่งที่คุณต้องการอาจไม่เหมาะกับสถานการณ์นั้น แต่คุณอาจเปลี่ยนมันให้เป็นตอนนี้และทำมันเดี๋ยวนี้ก็ได้ ถามตัวคุณเองด้วยคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อมองจากตอนนี้คุณมีข้อแนะนำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองในสถานการณ์นั้นหรือไม่ สอง คุณได้เรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นั้นเพื่อให้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนั้นขึ้นมาอีก สาม คุณอยากให้อะไรเกิดขึ้นแทน สี่ ถ้าสิ่งที่คุณทำตอนนั้นไม่ได้ผล แต่มันได้ผลในสถานการณ์อื่น อะไรที่ทำให้มันต่างออกไป จนทำให้ไม่ได้ผลในตอนนั้น คุณพลาดปัจจัยสำคัญอะไรไป ถึงเวลาปรับปรุงภาพยนตร์ทางจิตของคุณ จินตนาการว่าคุณเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้คุณปฏิบัติต่างออกไปจากเดิม แล้วดูว่าสถานการณ์นั้นได้คลี่คลายตัวเองจากเดิม กลายเป็นดีขึ้นสำหรับทุกๆคน จากนั้นก็ดับจอทางจิตของคุณเสีย ทดลองทำแบบนี้กับฉากอื่นๆ จนคุณรู้สึกพึงพอใจว่าฉากนั้นน่าจะเป็นแบบนั้น ฉายภาพยนตร์ของคุณอย่างน้อยสามรอบแล้วก็ดับจอทางจิต ลงหลังจากที่แต่ละเรื่องฉายซ้ำจนจบ พอฉายครั้งที่สี่ก็ให้ก้าวเข้าไปในหนังด้วย จินตนาการว่าคุณได้กลับเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ว่ารับมือกับมันในแบบที่คุณเพิ่มเพิ่งสร้างขึ้นมา ทำตามข้อแนะนำของคุณเอง ทำต่างออกไปจากเดิม รู้สึกถึงสถานการณ์นั้นต่างออกไป แบบนี้ใช้ได้ไหม ทำไมก็ย้อนกลับไปดูภาพยนตร์เรื่องเดิมอีกครั้ง ทำแบบนี้จนสถานการณ์นั้นเป็นไปในแบบที่คุณอยากให้เป็น เลี่ยงความเข้าใจผิด เมื่อคิดว่าคุณเข้าใจผิด อย่าทึกทักเอาเองว่ามีทางที่ถูกกับทางที่ผิด เพราะจริงๆมันมีอยู่ทั้งสองมุมมอง ความแตกต่างนั้นอยู่ที่สมมุติฐานและการแปลความหมายสิ่งที่เกิดขึ้นต่างกันไปต่างหาก มีทักษะสองอย่างที่จะช่วยหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดได้ อย่างแรก คือคุณต้องทำให้คนอื่นมองออกมากขึ้นว่าคุณคิดอะไร เริ่มจากความรู้สึกที่กำลังประสบอยู่เสมอ ลองพูดทำนองว่าผมเห็นได้ยินและรู้สึกแบบนี้นะ พยายามให้สั้นกระชับเข้าไว้ คุณไม่ได้กำลังแก้ตัวหรือหาเรื่องตำหนิ แค่พูดไปตามความรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้พบ แล้วก็สรุปด้วยว่าผมก็เลยคิดว่า เพราะวิธีนี้จะทำให้คนอื่นเข้าใจสิ่งที่คุณคิดได้แจ่มแจ้งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาเข้าใจได้ว่าทำไมคุณจึงสรุปแบบนั้น อย่างที่สอง คุณต้องพยายามเข้าใจการคาดเดาของคนอื่น คำถามที่ดีคือ อะไรทำให้คุณพูดหรือทำแบบนั้น เกิดอะไรขึ้น ถึงทำให้คุณสรุปแบบนั้น คุณอาจยังไม่เห็นด้วยกับคนอื่น แต่คุณก็เข้าใจปัญหานั้นๆ รวมทั้งความคิดของคุณและของพวกเขาดีขึ้นกว่าเดิมมาก แบบฝึกหัดรู้ซึ้งถึงคุณค่า เราต่างตกอยู่ในละครแห่งชีวิตจนมักลืมสังเกตสิ่งดีๆทั้งหลายที่อยู่รอบตัวไป เรามัวแต่ยุ่งอยู่กับการให้ลูกๆฝึกซ้อมฟุตบอล การได้อยู่พร้อมหน้ากันตอนเย็น หรือพาสุนัขไปหาสัตวแพทย์ แล้วเราก็หงุดหงิดเมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ การตะเบงเสียงใส่คนที่ขับรถปาดหน้านั้นเป็นเรื่องง่าย เช่นเดียวกับการบ่นว่าของ ในร้านขายของชำว่าไม่สดอย่างที่ควรจะเป็น หรือการบ่นเรื่องอากาศ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเมื่อตกอยู่ในละครฉากเล็กๆเหล่านี้ เราจะสูญเสียความมหัศจรรย์และความน่าพิศวงของปัจจุบันขณะ รวมทั้งความงดงามของความสัมพันธ์ของเราไป หาเวลาวันละครั้งเขียนสิ่งที่คุณเห็นค่าในตัวคู่ชีวิต คู่รัก เพื่อนแท้ หรือคนสำคัญอื่นๆที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วย มาสักสิบอย่าง อาจจะเป็นในแง่ทางโลกหรือแง่อารมณ์ความรู้สึกก็ได้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ให้เน้นที่มีการมีปฏิสัมพันธ์ของคนเหล่านั้น ฉันซาบซึ้งเหลือเกินที่สามีทำอาหารค่ำ ผมซาบซึ้งจริงๆที่แฟนผมมีเวลารับฟังปัญหาของผมเสมอ ไม่ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่หรือเหนื่อยล้าเพียงใด เธอก็จะอยู่คอยรับฟังผมเสมอ วันนี้ฉันเริ่มวันใหม่ได้ดีจริงๆ ลูกสาวฉันตื่นเองโดยไม่ต้องมีใครปลุก เพื่อนรักทำให้ฉันหัวเราะได้เสมอ แต่ละสัปดาห์ให้เน้นไปที่คนคนเดียวตลอดทั้งเจ็ดวันนั้นให้พุ่งความสนใจไปสู่สิ่งที่คุณซาบซึ้งในตัวเขาหรือเธอ ถ้าบางข้อจะเหมือนกันก็ไม่เป็นไร แต่ให้ดูว่ามีความซาบซึ้งใหม่ๆมากแค่ไหนในแต่ละครั้งที่จดลงไป แบบฝึกหัดนี้ควรใช้เวลาไม่เกินสิบนาที เป้าหมายก็เพื่อพุ่งความสนใจไปยังความสัมพันธ์ด้านที่ดีของคุณ แล้วพอถึงปลายสัปดาห์ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นก็จะแนบแน่นขึ้น คุณอาจจะให้พวกเขาดูรายการที่จดไว้บางอย่างก็ได้ เก็บรายการที่จดไว้ เมื่อย้อนดูในภายหลังจะได้เตือนให้คุณนึกถึงความซาบซึ้งในคุณค่าของคนคนนั้น เมื่อรู้สึกได้เช่นนี้โดยเฉพาะกับคนพิเศษ คุณก็อาจอยากทำแบบฝึกหัดนี้สัปดาห์ละครั้ง หรือครึ่งเดือนครั้งก็ได้ การเสริมพลังทางบวกด้านความสัมพันธ์ พูดกับตัวเองทุกวัน ข้อที่หนึ่ง ฉันสังเกตเห็นแต่สิ่งดีๆรอบตัวเอง สอง ฉันยินดีที่คนอื่นมาสนับสนุนฉัน และฉันก็เต็มใจช่วยเหลือ สาม ฉันตั้งใจรับฟังสิ่งที่คนอื่นพูดโดยไม่ขัดจังหวะ สี่ ฉันสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ซื่อสัตย์ จริงใจ และแนบแน่น ห้า การแสดงออกทางสีหน้าของฉัน เปี่ยมด้วยความสุข สร้างความพึงพอใจ ทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง หก เมื่อพูดกับคนอื่น ฉันมองสิ่งต่างๆจากมุมมองของพวกเขา เท่าๆกับที่มองจากตัวเอง เจ็ด ฉันซาบซึ้งในตัวคนสำคัญของฉันอย่างแท้จริง และพยายามบอกให้เขาหรือเธอรับรู้ แปด เมื่อคนสำคัญของฉันพูดอะไร ฉันจะตั้งใจรับฟังอย่างเต็มที่ และใส่ใจสิ่งที่พวกเขาสนใจ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันสนใจ เก้า ฉันปฏิบัติต่อคนสำคัญแบบเดียวกับที่ฉันอยากให้เขาปฏิบัติต่อฉัน สิบ ฉันมองเห็นแต่สิ่งดีๆ ในคนที่ฉันรัก และซาบซึ้งกับการที่เขาทำดี พบกัน อี พี สุดท้ายนะคะ คือ อี พี ที่ สิบสาม กดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ